เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ สนับสนุนโดย
จากนี้การทำธุรกิจบนโลกออนไลน์จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะคุณสามารถสร้างเว็บไซต์สำหรับการขายสินค้าของตัวเองได้อย่างง่ายดายกับ เอส เอ็ม อี Go Online
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ดิฉันโซอี้เภสัชกรหญิงโสภาพิมพ์สิริพานิชวันนี้นะคะนำโครงการดีๆ เอส เอ็ม อี Go Online จาก เอส ดี เอ สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ องค์การมหาชนมาฝากค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปหาคำตอบกันเลยค่ะ
อีคอมเมิร์ซ การพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือการทำธุรกรรมทางการค้าผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เป็นการปรับปรุงรูปแบบของการขายสินค้าออนไลน์แบบบริการ โฆษณาโอนเงิน ที่สะดวกและรวดเร็ว แถมต้นทุนยังถูกอีกด้วยค่ะ
E-commerce คิดที่จะเริ่มโอกาสประสบความสำเร็จก็มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เพราะว่าปัจจุบันค่ะ มีการซื้อสินค้าผ่านโลกออนไลน์มากมายเลย ทำให้การตลาดออนไลน์เนี่ยเติบโต ถ้าอยากมีร้านค้าออนไลน์ ลองศึกษาการทำธุรกิจ e-commerce ดูนะคะ เพราะว่าไม่ต้องเสียค่าเช่าสถานที่ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเรื่องพนักงาน รวมถึงไม่ต้องเสียค่าน้ำและค่าไฟอีกด้วยค่ะ
เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ต วัยเก๋าก็สามารถพูดคุยกับลูกค้าได้มากมาย สามารถพบปะซื้อขายสินค้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องนั่งเฝ้า แค่เริ่มต้นหาจุดเด่นของสินค้าที่จะขาย หลังจากนั้นสร้างเว็บไซต์หรือ Facebook Page เพื่อนำสินค้ามาขาย ถ้าอยากให้สินค้าเป็นที่รู้จักมากขึ้น ต้องรู้จักการประชาสัมพันธ์แบบออนไลน์นะคะ สินค้าของคุณจะมีโอกาสที่ลูกค้าเห็นมากถึง เจ็ดในสิบ ยิ่งเป็นคนดัง ก็ยิ่งทำให้มีโอกาสในการทำกำไรมากขึ้นด้วย อีคอมเมิร์ซยังมีข้อดีและประโยชน์ในหลายด้านดังนี้ เพิ่มโอกาสในการขาย ร้านค้ามีโอกาสเข้าถึงทุกคนที่มีอินเทอร์เน็ตได้ จึงสามารถมีลูกค้าได้ทั่วโลก หมดปัญหาเรื่องการเดินทาง ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการ สามารถนำเงินไปลงทุนในด้านอื่นๆเพิ่มขึ้นได้ เช่น การขยายธุรกิจ การโฆษณาประชาสัมพันธ์ เป็นต้น ทำการตลาดได้แม่นยำ และสามารถวัดผลได้ สามารถใช้เว็บไซต์ขายสินค้าและโซเชียลมีเดียเก็บข้อมูลลูกค้า รวมถึงผู้เยี่ยมชม และสามารถนำไปใช้ในการทำการตลาดออนไลน์ได้ตรงเป้าหมาย อีกทั้งยังมีระบบที่สามารถตรวจสอบประสิทธิภาพได้ ซึ่งต่างจากการลงโฆษณาในสื่อออฟไลน์ เช่น โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ เป็นต้น ที่สำคัญควรมีรีวิวการใช้งานของลูกค้าที่มีความต้องการคล้ายกัน และการรีวิวของลูกค้าทั่วไปมาประกอบ ส่วนเรื่องของราคาสินค้า หากต้องการขายในราคาสูง ต้องนำเสนอว่า ราคาสูงเพราะมีต้นทุนจากวัตถุดิบและกระบวนการผลิต และหากจำเป็นต้องปรับราคาสินค้า ให้เลือกการลดขนาดสินค้าดีกว่าการขึ้นราคาค่ะ เคล็ดลับการขายที่ต้องท่องไว้ให้ขึ้นใจคือ เมื่อลูกค้าต้องการสินค้า เราต้องปิดการขายให้เร็วที่สุด และต้องติดตามความพึงพอใจของลูกค้าหลังการขาย รวมถึงมีโปรโมชั่นเสนอให้เลือกสำหรับการซื้อซ้ำในครั้งต่อไปค่ะ
วัยเก๋าท่านใดนะคะที่สนใจทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็ม อี เอส โก online ดอท คอม นะคะ มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ และมีการพัฒนาหลักสูตรแบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับโซอี้ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมเก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ หรือที่ YouTube เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ นะคะ